รถยนต์รุ่น สองพันยี่สิบห้า Toyota Corolla Altis ยังคงรักษาความเชื่อถือได้ ในฐานะซีดานระดับกลาง ที่ให้สมดุลระหว่างสมรรถนะความประหยัดและความสะดวกสบายรุ่นใหม่ นี้มีการปรับปรุงในหลายจุดเพื่อให้ทันสมัยยิ่งขึ้น ทั้งในด้านการออกแบบภายใน และระบบเทคโนโลยีเครื่องยนต์สำหรับตลาดในไทยตัวเลือกเครื่องยนต์ถูกลดให้เหลือรุ่น หนึ่งจุดแปด ลิตร แบบเบนซินและไฮบริด โดยโหมด หนึ่งจุดหก ลิตร ถูกตัดออกไปแล้วเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดแปด ลิตร ให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบแปด แรงม้ากับแรงบิดราว หนึ่งเจ็ดสอง หนึ่งเจ็ดสาม นิวตันเมตร โดยจับคู่กับเกียร์ ซี วี ที หรือ อี ซี วี ที สำหรับรุ่นไฮบริด ในรุ่นไฮบริดมีการใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนแทนแบบนิกเกิลเมทัลไฮเดิม เพื่อเพิ่มความจุและประสิทธิภาพ การใช้พลังงานประมาณอัตราสิ้นเปลืองในการใช้งานจริง ในสภาพผสมระบุว่าอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตร รูปลักษณ์ภายนอกมีการปรับเส้นสายให้เฉียบคม ขึ้นปรับโคมไฟหน้าแบบเลดกันชนหน้าหลังใหม่ ล้ออัลลอย ขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ในรุ่น จี แอล เอส และรุ่นท็อปมีล้อดีไซน์ใหม่ รวมถึงสปอยเลอร์หลังในรุ่นไฮบริดภายในห้องโดยสารประสบกับการอัปเกรดครั้งสำคัญ มาตรวัดดิจิทัล เต็มรูปแบบหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายวัสดุใน ห้องโดยสารเป็นแบบสัมผัสนุ่มรายละเอียด การจัดวางออกแบบ ให้ใช้งานง่าย และรู้สึกหรูหราพื้นที่ภายในยังให้ความอิสระสำหรับผู้โดยสารทั้งด้านหน้าและด้านหลังและมีช่องแอร์ด้านหน้า หลังพร้อมพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี ในรุ่นสูง ด้านความปลอดภัยรุ่น สองพันยี่สิบห้า ติดตั้งชุด Toyota Safety Sense สามจุดศูนย์ ที่ครอบคลุมฟีเจอร์ต่างๆ เช่นระบบป้องกันการชนด้านหน้าระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบไฟสูงอัตโนมัติ ระบบเตือนจุดบอดและกล้องมุมมองรอบคัน พร้อมถุงลมนิรภัย เจ็ด จุด และระบบควบคุมเสถียรภาพ วี ซี กับ Traction Control เรื่องสมรรถนะในการขับขี่ให้ความรู้สึกนิ่มนวลระบบกันสะเทือน ได้รับการจูนให้รองรับทั้งการใช้งานในเมือง และเดินทางทางไกลเบรกทำงานได้มั่นใจควบคุมรถในการเข้าโค้งและความเร็วได้ดี ในตลาดไทยรุ่นพื้นฐานมีราคาจำหน่ายที่เริ่มต้นไม่สูงเกินไป แต่ในรุ่นสูงสุดหรือไฮบริดอาจมีราคาที่สูงขึ้นตามฟีเจอร์เสริม และออปชั่นตกแต่งเพิ่มเติม เมื่อเทียบกับคู่แข่งในเซกเมนต์เดียวกัน Corolla Altis สองพันยี่สิบห้า ยังคงโดดเด่น ด้วยความน่าเชื่อถือเครือข่าย ศูนย์บริการทั่วประเทศ และมูลค่าการขายต่อที่สูงแม้จะมีคู่แข่งใหม่ๆ เข้ามามากขึ้น โดยรวมแล้ว สองพันยี่สิบห้า Toyota Corolla Altis เป็นการปรับโฉมอย่างมั่นใจ ที่ผสานความประหยัดสมรรถนะ และเทคโนโลยีได้อย่างลงตัวเหมาะสำหรับผู้ที่มองหาซีดานใช้งานประจำวันที่มีคุณภาพครบเครื่องถ้าคุณชอบรีวิวแบบนี้อย่าลืมกดถูกใจแชร์ให้เพื่อนและกดสมัครสมาชิกช่อง car max ขอขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันในรีวิวครั้งต่อไปครับ